เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจ
ตอนนี้เจ้าเป็นยังไงบ้างนะอันดา
มีอะไรหรือเจ้าพี่
ได้ยินเสียงเพลงกล่อมเด็กของเจ้าแม่ ฟังแล้วก็ชวนให้คิดถึงท่าน
เพลงของเจ้าแม่ ช่างเหมาะกับช่วงเวลานี้
เจ้าคงไม่ลืมว่า เพลงนี้หมายถึงความรักอันไร้ขอบเขต
จะลืมได้อย่างไรกันเล่า เจ้าแม่พูดให้ฟังอยู่ตลอด
ถ้าอย่างนั้น ก็แสดงว่าเจ้ากำลังมีความรักอย่างนั้นหรือ พี่เราสงสัยนักเชียว ว่าชายใดกัน ที่คว้าหัวใจหญิงพยศอย่างเจ้าไปได้
น้องเป่าให้เจ้าแม่ต่างหากล่ะ
จำมาได้แล้วหรือ ว่าพี่ดูออกทุกครั้ง เวลาที่เจ้าโกหก
เจ้าพี่ อย่าเพิ่งพยายามลุกเลย เจ้าพี่ยังไม่หายดี
พี่อยากรีบออกจากที่นี่เหลือเกิน แต่มันนอนหมดสภาพอยู่แบบนี้ ไม่รู้ป่านนี้ไอ้สินทุจะทำอะไรลงไปบ้าง
ไอ้สินทูมันทำตามใจตัวเองได้อีกไม่นานหรอก อดทนรออีกแค่ไม่กี่วัน พวกเราจะต้องรีบตามหาดาบในที่ประธานให้เจอ
หวังว่ามันจะไม่รู้ความลับเรื่องดาบนาทีประธาน
ข้าให้โอกาสเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ดูสิ่งที่เจ้าทำ แม้แต่ชายเสื้อผู้พัน ข้าก็ไม่เห็นว่าเจ้าจะเอาอะไรมาให้ข้าได้
ข้าขออภัยขอรับ
ตอนนี้ข้าน่าจะเจอคนที่ครอบครองดาบนาทีประธานแล้ว อีกไม่นานก็คงได้มา แต่ข้าก็ไม่อยากให้มีเสี้ยนหนามใดๆมาขัดขวางข้า เจ้าจงรีบไปจัดการในมันตาแล้วจับอันดามาให้ข้า
ขอรับ
เจ้าคงรู้สินะ ว่าถ้าเจ้าคว้าน้ำเหลวกลับมาอีก ชะตาเจ้าจะเป็นอย่างไร
ขอรับ จะทำอะไรอ่ะ
วิชาดาบแบบนี้ เหมือนกับของเจ้าอันยง
ท่านขุนมองอะไรเลยเจ้าคะ เห็นมองออกไปหลายวันแล้ว
ฉันแค่อยากมองดูอะไรสงบสงบบ้างนะคุณปกามาศ ตั้งแต่ลงมาอยู่ที่นี่ฉันยังไม่ได้พักเลย
หากต้องการแค่ความสงบ อยู่ที่ไหนก็มีได้ทั้งนั้นแหละเจ้าค่ะ เรามีเวลาว่างอยู่เมืองชุมพรด้วยกันทั้งที ท่านขุนจะออกไปเดินรับลมด้วยกันข้างนอก ไม่ดีกว่าเหรอเจ้าคะ
ขอโทษนะคุณปกามาศ แต่ฉันไม่อยากไปไหนเลย
ถ้าเป็นเช่นนั้น ฉันก็ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วล่ะเจ้าค่ะ คำสั่งจากพระมหานครก็สำเร็จลุล่วงหมดแล้ว มีเวลาว่างจะออกไปเดินเล่นรับลมกับฉันสักหน่อยก็ไม่ได้ งั้นเรารีบกลับพระมหานครกันเถอะเจ้าค่ะ
หากคุณปกามาศอยากกลับก่อนฉันจะให้ขวัญติดตามไปคุ้มกันก็ได้นะ ฉันจะอยู่ที่นี่ต่อไม่นานนัก ไม่เกิน4 วันฉันก็จะตามกลับไป
เป็นอะไรหรือเจ้าคะคุณปกามาศ
เห็นทีจะปล่อยมันไว้ไม่ได้ละ
ปล่อยอะไรหรือเจ้าคะ
ก็นางอันดานะสิ มันใช้มนต์เสน่ห์อะไรกัน ที่ทำให้ท่านขุนรอคอยมันทุกวี่ทุกวัน ว่าแต่มือดีของแกหายไปไหน ฉันฝากฝังไว้ตั้งหลายวันแล้วยังไม่ได้ความ
โธ่คุณปกามาศนางอันดาหายหัวไปไหนก็ไม่รู้มันจะกลับมาเมื่อไหร่ก็ไม่มีใครทราบ
บอกคนของแกให้เตรียมตัวให้พร้อม ภายใน4 วันมันกลับมาแน่
ภายใน4 วัน
จัดการจับตัวมันไปขายซ่องเสงให้เรียบร้อย ส่วนฉัน จะหาทางพาท่านขุนกลับพระมหานครก่อนมันกลับมาเอง
แอบหลบมันอยู่ที่นี่นี่เอง
เจ้าพี่ น่าจะพักให้หายดีก่อนนะเจ้าคะ
เราช้าไปมากแล้วอันดา พี่เกรงว่าหากรอจนหายดี ไอ้สินธุจะได้ดาบนาทีประธานไปเสียก่อน
น่าเสียดาย พลาดไปแค่นิดเดียว แต่ก็ดีเหมือนกัน ข้าจะได้ฆ่าพวกเจ้า ให้ตายอย่างช้าๆ
คงคา
เจ้าพี่ เจ้าพี่ลุกขึ้นแล้วรีบหนีกัน โอ๊ยเจ้าพี่ เจ้าพี่
เรารีบหนีกันต่อเถอะ
น้องว่าเราหาที่ซ่อนแถวนี้จนกว่าอาการของเจ้าพี่จะดีขึ้นเถอะ
พวกเจ้า คิดว่าจะหนีข้าพ้นเลย
แล้วแก้วล่ะอยู่ที่ไหน
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจ อะไรจะทรมานเท่าการอำลา จากคนที่รักรักมากยิ่งกว่า